สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ดิฉันนางสาวจินตนาพร เขตร์กร เลขที่ 10 รหัสนักศึกษา 66121340 วันนี้จะพาทุกท่านไปรู้จักกับวรรณคดีสมัยอยุธยาตอนปลาย เรื่องกาพย์ห่อโคลงนิราศธารทองแดง ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยได้เลยค่ะ
ผู้แต่ง เจ้าฟ้าธรรมธิเบศรไชยเชษฐสุริยวงศ์ หรือเจ้าฟ้ากุ้ง กวีเอกสมัยอยุธยาตอนปลาย ราชวงศ์บ้านโพธิ์หลวง ประสูติเมื่อ พ.ศ. 2248 เป็นโอรสของสมเด็จพระบรมโกศ หรือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่ 3 กับกรมหลวงอภัยนุชิต พ.ศ. 2280 ทรงลาผนวช พ.ศ. 2284 เข้าพระราชพิธีอุปราชาภิเษกถลิงทวัลยราชสถิตเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้า อภิเษกสมรสกับเจ้าฟ้าอินทรสุดาวดี พ.ศ. 2298 ทรงสิ้นพระชนม์ ปีที่แต่ง กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดง หรือกาพย์ห่อโคลงนิราศธารทองแดง งานพระราชนิพนธ์ของเจ้าฟ้าธรรมาธิเบศร ทรงนิพนธ์ขึ้นคราตามสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศไปทรงนมัสการรอยพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี คราวเดียวกับที่ทรงนิพนธ์กาพย์เหเรือและกาพย์ห่อโคลงนิราศธารโศก ไม่ปรากฏปีที่แต่งชัดเจน แต่ทรงแต่งขึ้นในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงพิมพ์ครั้งแรก พ.ศ. 2466 แจกในการกฐินพระราชทานจางวางโท พระยาไพศาลศิลปศาสตร์ ปลัดทูลฉลองกระทรวงศึกษาธิการ ณ วัดกาญจนสิงหาสน์ ลักษณะคำประพันธ์ คำประพันธ์กาพย์ห่อโคลงมีลักษณะทางฉันทลักษณ์คือ ขึ้นต้นด้วยกาพย์ยานีหนึ่งบท แล้วตามด้วยโคลงสี่สุภาพหนึ่งบท ใจความเหมือนกัน กาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดงนั้น มีกาพย์ยานีและโคลงสี่สุภาพรวม 108 คู่ และโคลงปิดท้ายสองบท จุดมุ่งหมายในการแต่ง แต่งเพื่อพรรณนากระบวนเสด็จทางสาทรมารคจากท่าเจ้าสนุกถึงธารทองแดง และพรรณนาธรรมชาติสิงสาราสัตว์และพืชพรรณที่พบเห็นระหว่างการเดินทาง เรื่องย่อกาพย์ห่อโคลงนิราศธารทองแดง เป็นพระราชนิพนธ์ที่ต่อเนื่องจากบทเห คือ พรรณนาความต่อเนื่องจากการเสด็จทางชลมารค เปลี่ยนเป็นทางสถลมารค ตั้งแต่ท่าเจ้าสนุกไปถึงพระพุทธบาท ชื่อธารทองแดงนั้นเป็นชื่อที่ประทับแรม เนื้อหาของกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดง ดำเนินเรื่องตามแบบฉบับของนิราศ แต่ไม่มีการพรรณนาคร่ำครวญถึงนางอันเป็นที่รัก เริ่มเรื่องด้วยการพรรณนากระบวนพยุหยาตราทางสถลมารค ขบวนช้างเครื่องสูง สนมนางในพวกเสด็จตาม กวีบรรยายภาพสัตว์ป่าประเภทต่างๆ ที่ดำรงชีวิตอยู่ร่วมกัน มีสัตว์สี่เท้า เช่น ช้าง กระบือ โค กวาง ไซ หมูป่า สุนัขจิ้งจอก กระทิง หมี เสือโคร่ง เสือดาว เสือเหลือง โคแดง ละมั่ง อ้น กระแต กระรอก สัตว์ป่าพันธุ์ไม้สัตว์น้ำ และความรื่นเริงในการเดินทางผ่านธรรมชาติ วรรณคดีนี้สันนิษฐานว่าจะขาดหายไปเพราะเริ่มเรื่องด้วยการกล่าวถึงขบวนช้างทันที คุณค่าที่ได้รับ 1. คุณค่าด้านวรรณศิลป์ 2. คุณค่าด้านเนื้อหา 3. คุณค่าด้านสังคม คุณค่าด้านวรรณศิลป์ ตัวบทวรรณคดีใช้รูปแบบคำประพันธ์ที่แสดงความสามารถของกวีได้อย่างโดดเด่น เนื่องจากเป็นการใช้คำประพันธ์รูปแบบกาพย์ห่อโคลงที่เนื้อหาทั้งสองส่วนจะต้องคล้ายคลึงกันและสอดคล้องกัน ด้านเนื้อหา 1. ได้รับความรู้เกี่ยวกับการจัดขบวนเสด็จของพระมหากษัตริย์ไทยในสมัยโบราณ 2. ได้รับความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติของสัตว์ 3. สะท้อนให้เห็นสภาพความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติ 4. ได้รู้จักชื่อพันธุ์ไม้และสัตว์ชนิดต่างๆ ซึ่งบางชนิดอาจสูญพันธุ์ไปแล้วในปัจจุบัน คุณค่าด้านสังคม 1. สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นความเป็นมาของกาพย์ห่อโคลงประพาสธารทองแดง ระบุว่าเกิดขึ้นระหว่างไปนมัสการรอยพระพุทธบาท 2. สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรมการแต่งกาย 3. สะท้อนให้เห็นถึงธรรมเนียมการเสด็จทางสาทกลมาศหรือการเสด็จพระราชดำเนินทางบกของพระมหากษัตริย์ ตัวอย่างคำประพันธ์จากกาพย์ห่อโคลงนิราศธารทองแดง ดูหนูสู่รูงู งูสุดสู้ หนูสู้งู หนูงู สู้ดูอยู่ รูปงูทู่ หนูมูทู ดูงูขู่ฟู่ฟู่ พลูพลู หนูสู่รูงูงูสุดสู้ งูสู้หนู หนูสู้งูอยู่ หนูรู้งูงูรู้ รูปทู่ มูทู
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับวรรณคดีสมัยอยุธยาตอนปลาย เรื่องกาพย์ห่อโคลงนิราศธารทองแดง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง วันนี้ดิฉันขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ